สวัสดีครับวันนี้พบกับผม เอ็ม ตองเก้าเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะดูในเรื่องของ พระ หลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อโลหะปีสองสี่นะครับเพื่อนๆ พิมพ์หลวงพ่อทวดพิมพ์สองสี่องค์นี้ อ่าเพื่อสังเกตนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์หลังหนังสือนะครับณกลางนะครับ จะมีณใหญ่ณเล็กณกลางนะครับรุ่นที่ผมมาให้เพื่อนๆดูเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นรุ่นณกลางนะครับหลังหนังสือนะฮะ ความสวยงามของพิมพ์หลวงพ่อทวดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับพิมพ์รุ่นนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ณกลางนะครับ หลังหนังสือนะครับเพื่อนๆอ่ะสังเกตองค์พระนะครับ จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนะครับนั่งขัดสมาธิอยู่บนกีบบัวนะฮะ จะมีบัวหงายกับบัวคว่ำนะครับ หลวงพ่อทวดพิมพ์สองสี่ อ่าจะมีอยู่สามรุ่นนะครับจะมีรุ่น จะเขาจะดูณตรงนี้นะครับเป็นรุ่นณกลางณใหญ่ณเล็กนะครับ จุดสังเกตของเหรียญนะครับเพื่อนๆสังเกตใบหน้าของหลวงปู่นะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตกระแสเหรียญนะครับเพื่อนๆสังเกตกระแสเหรียญข้างๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เวลาปั๊ม องค์พระปั๊มกระแทกเนี่ยจะเป็นริ้วรอยนะครับจะเป็นเส้นรัศมีขององค์พระนะฮะ รอบๆองค์พระเลยนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นกระแสเหรียญนะฮะ ตามริ้วรอยตามร่องจีวรพวกนี้จะคมชัดมากนะครับ อ่าเห็นไหมครับ สังเกต ข้างๆเหรียญขององค์พระนะครับ แล้วหลวงพ่อทวดสองสี่เนี่ยจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งคือ พอเอียงพระมาข้างๆนะครับ จะเป็นร่องน้ำตรงนี้นะครับทุกองค์นะครับ แล้วในร่องน้ำนะครับ อ่าในร่องน้ำจะเป็นกระแสเหรียญเป็นเส้นสายฝนนะครับเพื่อนๆ เส้นสายฝนเส้นขนแมวนะครับขึ้น ตามร่องนะฮะทั้งสองร่องเลยนะครับสังเกตนะครับ อ่าทั้งสองข้างเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ หันข้างๆเหรียญมานะครับ เหรียญพระทวดรุ่นสองสี่เนี่ย จะเป็นการตัดฉีกนะครับเห็นไหมฮะตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกออกไปเลยนะครับจะไม่ตัดตรงหมดเลยนะฮะถ้าตัดตรงนี้ แล้วก็ไม่มีร่องน้ำแบบนี้เนี่ยวางได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ สังเกต กระแสเหรียญนะฮะการปั๊ม และเส้นรัศมีจะคมชัดแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ อ่าข้างหลังเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ถ้าเป็นพระของแท้เนี่ยหลวงพ่อทวดสองสี่เนี่ย สังเกตการปั๊มของกระแสเหรียญจะวิ่งนะครับวิ่งเป็นเส้นกระจายออกข้างๆนะครับ เห็นไหมครับ เขาเรียกว่าเป็นเส้นรัศมีของการปั๊มนะฮะ จะเหมือนเส้นสายฝนนะครับวิ่งทั่วเหรียญเลยเห็นไหมฮะ สังเกตตัวนะจะเป็นนะกลางนะครับ สวยงามนะครับ อ่าเราดูข้างล่างเหรียญนะครับ ข้างล่างจะเป็นการตัดฉีกอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัดแล้วก็ฉีกออกไปนะฮะแล้วก็จะมีกระแสเหรียญวิ่ง อ่าเห็นไหมครับ สังเกตริ้วรอยของกระแสเหรียญนะฮะ จะสวยงามมากนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะแนะนำ ตัวนะใหญ่นะเล็กให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นออกมา จุดสังเกตออกมาลักษณะไหนอีกทีนึงนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ เอ็ม ตองเก้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับหลวงพ่อทวดพิมพ์สองสี่ขอบคุณครับ